เหล่าเกจิอาจารย์พูดถึงภัยพิบัติใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยน้ำท่วม
ครับ ล่าสุดผมได้ยินหลวงปู่ศิลาพูดท่านบอกว่าปี73ให้ไปอยู่เขาใหญ่
ถ้าหลวงปู่พูดเนี่ยพี่พีเชื่อว่าท่านต้องพูดเพราะเหตุผลบางอย่าง
รู้ก่อนการ
รู้เรื่องนี้มาเลย25 ปีแล้วพี่เตรียมการไว้ตั้งนานแล้วบ้านที่เขาใหญ่เรามีรถออฟโรด
ผมไม่ได้มาคุยกับพี่พีทไม่รู้เรื่องนี้เลยนะผมเพิ่งรู้นะพี่พีทพูด
เตรียมการไว้หมดแล้วครับขนาดหลวงปู่ยังพูดถึงขนาดนี้เนาะ
อันนี้ไม่ได้ไปทำแบบว่าให้มู
ใช่ใช่มันไม่เรื่องของการมูแล้วล่ะมันเป็นเรื่องของการรับมือเตรียมตัววางแผน
ใช่
สิ่งที่พูดก็คือว่าภัยพิบัติใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเอาเท่าที่ง่ายที่สุดที่สัมผัสเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม
อืม
นะฮะน้ำท่วมผมเชื่อว่าเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่เราเคยได้ยินเนาะก็จะพูดถึงว่าอีกหน่อยชายหาดของเราเนี่ยอยู่ที่สระบุรี
อืมฮึอืมฮึ อืม
นะครับตรงอื่นๆถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ต้องอยู่ในที่สูงนะครับแต่ว่าชายหาดเนี่ยอยู่ที่สระบุรีแล้วแต่ถ้าเลยสระบุรีขึ้นไปก็ปลอดภัย
อืม อืมฮึ
แล้วก็จะมีหลายๆโซนที่พออยู่ได้
พี่พีชเชื่อเรื่องนี้
เชื่อค่อนข้างคือเราฟังดีกว่านะฟังแล้วก็สนใจแต่ทำไมเหล่าเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยพูดถึงกันบ่อยมากๆเคยได้ยินไหม
อืมอืม ครับ อืมอืม ล่าสุดผมได้ยินหลวงปู่ศิลาพูดท่านบอกว่าอันนี้ท่านพูดนะฮะ
ใช่
ท่านบอกปี73ให้ไปอยู่เขาใหญ่
อืม
แล้วก็เราก็ศึกษาเนาะว่าเอ๊ะจริงเหรอฝนมันจะตกมาน้ำมันจะมาจากไหนเห็นเขาบอกว่าแถวแถวสมุทรสาครสมุทรปราการน้ำเริ่มขึ้นมา
ใช่
ใช่ไหมพี่
มันก็จะมาจากมันลิงก์กลับไปถึงแกนโลกที่มัน
ละลายใช่ไหม
ละลาย
อืม
น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเยอะขึ้นหาที่ไปนะฮะอันนี้
อืม
logic คิดอย่างวิทยาศาสตร์มันก็เป็นไปได้ใช่
อืมอืม ซึ่งมันเห็นแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆมันคืบคลานมาเรื่อย
ก็ขนาดหลวงปู่ยังพูดถึงขนาดนี้เนาะเราก็ตอนนั้นเราอยู่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ๆตอนนั้นอีกน่าจะประมาณ 6-7 ปีครับพี่
ก็ <laughs> ต้องมีสติเนาะแต่ว่าถ้าหลวงปู่พูดเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมีท่านต้องพูดเพราะเหตุผลบางอย่าง
อืมอืม อืม
เนาะอย่างแรกก็คือเตือนสติทุกๆคนว่าอย่านิ่งนอนใจกับสิ่งที่ปัจจุบันมาก
อืมอืม อืม
มองถึงอนาคตด้วยนะก็พี่เตรียมการไว้ตั้งนานแล้วบ้านที่เขาใหญ่ใช่ใช่เรามีรถออฟโรดไว้หมดแล้วใช่เรามีรถออฟโรดเรามีหูลากเรามีสาลี่ก็คือที่เอาเรือวางแล้วก็เรามีรถแบบพี่วิทย์มีคาเรียนที่แบบยกสูงแบบล้ออยู่แค่นี้ครับตัวรถขึ้นไปถึงหลังคา
อืม จริงเหรอ จริงป่ะเนี่ย จริงป่ะเนี่ย เชื่อป่ะผมไม่ได้มาคุยกับพี่พีทไม่รู้เรื่องนี้เลยนะผมเพิ่งรู้นะพี่พีทพูด
เตรียมการไว้หมดแล้วครับ
แล้วเรื่องที่หลวงปู่ศิลาท่านทำนายไว้ผมก็ไม่ได้มาคุยกับพี่พีทก่อนนะ
ยังไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้มาพี่พีทเพิ่งรู้จากปากผม
ใช่ใช่
ผมกำลังจะไปทำคลิปว่าเขาเรียกว่าน้ำน้ำที่มันกำลังจะขึ้นมาจะไปทำข้อมูลนี้พอดีเลย
อืม
เพื่อบอกคนเพื่อเตือนอย่างน้อยเตือนกรุงเทพ
อืมใช่
อย่างน้อยน้ำท่วมเราจะได้รับมืออันนี้ไม่ได้ไปทำแบบว่าให้มูหรือให้แบบ
ใช่ใช่มันไม่เรื่องของการมูแล้วล่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องของการ
ใช่ไหมพี่ รับมือ
รับมือเตรียมตัววางแผนนะอย่างอีเวนท์ที่พี่เคยไปทำที่บอกอ่ะจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรหลังจากภัยพิบัติให้ได้อันนี้สำคัญมาก
อือฮึ ผมขอนิดนึงทำไมพี่พีทถึงเตรียมรับมือก่อนการเหลือนพี่พีทรู้ก่อนการ
พี่พีทรู้เรื่องนี้มาถ้านับเป็นปีก็สักเลย25 ปีแล้วรู้มานานมากแล้วก็ตั้งแต่น้องๆตัวเล็กๆเนี่ยเราก็จะพูดเรื่องถึงเรื่องภัยพิบัติ
เขาเรียกว่าชาวญี่ปุ่นเขาจะสอนลูกสอนหลานให้รับมือกับแผ่นดินไหว
ใช่ใช่เราสอนเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอน้ำท่วมใหญ่คราวที่แล้ว
ก่อนหน้านี้
ใช่ปี45ใช่ไหม
ครับจำได้
เสร็จแล้วปุ้งสิ่งที่ชอบก็คือสิ่งที่เราพูดกับลูกเสมอมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วก็พาลูกๆออกไปช่วยคนพี่ๆก็มีรถบิ๊กฟู้ดเรามีรถที่เป็นคอนเทนเนอร์สูงที่ขนของแล้วก็ พี่พีทได้ partner ชื่อพี่ไพโรจน์ทุ่งทองที่เป็นเมื่อก่อนท่านเป็นสสแล้วเป็นเจ้าของสวนลุมไนท์บาซ่าตอนนี้ก็เป็นเจ้าของอยู่เราก็
ครับ
ตอนนั้นน่ะมันคนเดือดร้อนมากพี่พีก็พยายามช่วยคนแต่ว่าเราก็ไม่สามารถมีเงินพอที่ไปช่วยทุกคนได้แต่ว่าตอนนั้นคนไม่มีข้าวกินคนติดอยู่ที่บ้านออกมาไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่พีก็ใช้ตอนนั้นด้วยความเป็นนักแข่งก็ชวนเพื่อนๆนักแข่งไป
ช่วยให้คนหมดอืม
40-50 คนแล้วก็สนามรถ drift ตอนนั้นหลังซีคอนน่ะมันยังไม่ท่วม
อืม
เราก็เอารถ drift ไปจัดงานชื่อรถ drift เปิดหมวกนะครับ
หาเงินใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปตามหน้าตลาดต่างๆเอารถ drift ไปวิ่งโชว์แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยถือกล่องกระดาษแล้วก็ให้คนเอาเงินใส่กล่องแล้วขึ้นมานั่งรถก็คือเราก็ไม่รู้จะทำไงถ้าเป็นนักดนตรีก็คงจะเล่นดนตรีแต่เราไม่เล่นดนตรีได้มาก็ทุกวันก็จะซื้อข้าวแล้วก็จะมีรถบิ๊กฟุตตัวนี้แล้วก็จะมี10
อือฮึ อือฮึ
ล้อที่ข้างหลังมันเป็นเรียบๆที่ไม่มีแผ่นน่ะ
อือฮึอืม
แล้วปกติเขาจะเอาคอนเทนเนอร์วางใช่ไหมแล้วขนพี่แพรเราก็เอา10
อืม
ล้อนั้นมาแล้วเราก็มีเฮียบเราก็ต่อแพขึ้นมายกเครื่องใส่แล้วเราก็เอาอาหารทั้งหมดใส่เอาของไปแล้วเราก็ลุยไปช่วยคนมาหมดเลยครับรังสิตปทุม
ตรงเนี้ยใช่ไหมพี่หมดเลย
ไป หมดเลยไปช่วยทุกที่ไปถึงอยุธยาเราจะลุยไปจนบิ๊กฟุตไปไม่ได้คือบิ๊กฟุตเนี่ยถ้าไปไม่ได้คือน้ำสูง2
อือฮึ
เมตรกว่าไปแล้วพี่ก็จะจอดบิ๊กฟุตแช่น้ำไว้อย่างนั้นแหละมันเป็นเราทำเครื่องมาแล้วเป็นเครื่องดีเซลลุยน้ำได้แล้วเราก็ย้ายขึ้นไปขึ้นบนรถคันใหญ่60 ล้อ
อืม
แล้วก็ไปต่อเพราะ10
ลุยเข้าไปช่วยต่อ
ล้อมันค่อนข้างไปได้เยอะก็ไปช่วยคนแจกข้าวไปช่วยคนแก่ออกมาจากบ้านคราวนี้ระหว่างนั้นน่ะลูกๆก็จะเห็นเหตุการณ์ที่เราเคยพยายามพูดกับเขามาตลอด
อืม
นะครับเรื่องน้ำท่วมเรื่องภัยพิบัติมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพยายามพูดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราสอนเขาโดยไม่มีเหตุผลเด็กๆก็จะเข้าใจเรื่องการให้โอกาสคนที่มีโอกาสน้อยกว่าเราด้วยการช่วยด้วยการอะไรต่างๆนานาก็อันนี้เป็นตัวอย่างว่าทำไมถึงต้องเตรียมตัวแล้วมันก็มีผลงานในการที่เราเตรียมตัวไว้แล้ว
อืม
ยิ่งพอหลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเพิ่มซึ่งเล่าให้ฟังการเดินทางไปเขาใหญ่เนี่ยถ้าทุกท่านผ่านไปถึงสระบุรีได้คิดว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่จากสระบุรีไปถึง มวกเหล็กจะมีช่วงหนึ่งตรงแถวหน้าโรงปูนช่วงนั้นน่ะทางจะวิ่งแล้วก็มันจะลงแล้วก็ขึ้นแต่ตัวช่วงลงน่ะน่าจะสักประมาณ
อืม
600-700 เมตรตรงนั้นน่ะลึกมากตรงนั้นน่าถ้ามีน้ำจริงๆตรงนั้นคาดเดาว่าน่าจะเป็นช่วงที่น้ำอยู่เยอะที่สุดอาจจะลึกถึง
อืม อืม
20-30 เมตรตรงนั้นช่วงนั้นพี่พีก็แบบก็คิดไงว่าแบบโฟวิวเรารอดแต่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไง
อืมนี่คิดไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่เราจะไปต่อใช่ก็พี่พีก็เลยเตรียมเรือเอาไว้เรือของพี่พีเป็นเรือท้องแบนใหญ่ก็สมมติว่าหนักมาหนักหนาสาหัสมากเนี่ยแล้วรถเรามีวินด้วยเนี่ยเราก็เตรียมความยาวของวินไว้ก็คือสมมติไปถึงนั้นตรงนั้นปุ๊บแล้วรถจมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็เอาเรือข้างหลังลงก็เอาทุกคนเอาลูกทุกคนในครอบครัวขึ้นแล้วก็ข้ามตรงนั้นไปให้ได้ก่อน
อือฮึ อือฮึ อืม
ซึ่งความยาวมันไม่ได้ยาวสักกิโลหนึ่งเต็มที่2 กิโลอะ
อือฮึ
พอข้ามไปได้ปุ๊บเนี่ยก็น่าจะต้อง หาทางวินแล้วก็ดึงรถข้ามกลับไปไม่งั้นถ้าเราต้องทิ้งรถตรงนั้นมันไม่น่าจะใช่ประเด็น
อือฮึ
ก็ตรงนั้นเป็นจุดเดียวที่น่าจะอันตรายที่สุด
อือฮึ
ที่มันลึกลึกที่สุดเราก็ดูทางหนีทีไล่ไว้หมดบ้านที่เขาใหญ่ตอนแรกพี่พีก็ด้วยความที่คุณพ่อและเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่ที่เขาใหญ่ที่คนทราบกันเยอะมากนะครับเราก็จะเวลาเราไปเที่ยวไปพักผ่อนไปชิลเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากไปอยู่บ้านหลังไหนผู้ใหญ่จะชอบเพราะแต่ละท่านจะมีบ้านหลายหลังหลังเล็กหลังใหญ่เราสามารถเลือกได้แต่พอช่วงภัยพิบัติหลังจากภัยพิบัติช่วงภัยพิบัติตอนที่น้ำท่วมใหญ่น่ะพี่พีก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีเงินมากมายอะไรมากมายพี่พีไปขอเจ้าพ่อเขาใหญ่
อือฮึ
บอกว่าอยากมาเป็นลูกบ้านที่นี่
ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับอือฮึ
ขอท่านใช่ขอเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วบอกว่าเราอยากมาเป็นลูกบ้านอยากเตรียมตัวมีบ้านที่นี่เผื่อในอนาคตมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีแล้วก็ได้บ้านมาเราก็เลยเตรียมแผนทุกๆอย่างเอาไว้
คิดไปแล้ว
คิดไว้แล้ว
พี่พีทคิดว่ามันจะเกิดในช่วง
ไอ้ช่วงนี้พี่ไม่รู้แต่เตรียมไว้ก่อนถ้ามีเนี่ยเราค่อนข้างพร้อม
ไม่รู้แต่รับมือเตรียมไว้ก่อน ตายละ
อย่างน้อยก็หลวงปู่ก็มีเตือนสติทุกคนไว้แล้วในระดับหนึ่งนะพี่ไม่อยากให้ทุกคนฟังแล้วเฉยๆหลายๆครั้งเราฟังแล้วเฉยๆหลวงปู่บอกทุกคนควรจะทำดีทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิพวกนี้ท่านพูดมีนัยยะนะ
อือฮึอือฮึอือฮึ อืม อือฮึ
ถ้าเราทำได้อย่างที่ท่านพูดเนี่ย 100% คือจะดีมากๆ
อือฮึ
แต่ถ้าแย่ที่สุดเวลาความสนใจอาจจะไม่เท่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยเป็นคนดี
อืม
นะเป็นคนดีพูดดีคิดดีทำดีนะครับแล้วก็เปิดใจให้กว้างรับข้อมูลใหม่ๆบ้างนอกจากดูแลตัวเองและคนในครอบครัวแล้วก็ให้โอกาสคนที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา
อือฮึ
โอกาสนี้ไม่หมายความว่าเราจะต้องส่งเงินไปแต่โอกาสใดๆช่วยคนเท่าที่เราได้แล้วก็วางแผนอนาคตระยะยาวเช่นวันหนึ่งถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆเราจะทำยังไงถ้าไม่เกิดมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะแต่ถ้ามันเกิดแล้วตายแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไว้แล้วเราเคยได้ยินนะเรื่องนี้มันไม่ได้เราก็ต้องคิดไว้นิดนึงโอเคบ้านญาติอยู่นครนายกอย่างน้อยไปอยู่บ้านนั้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งพยายามมีสติแล้วก็มองอนาคตไปบ้างนิดนึง
อืม อืม อือฮึ อืม อืม อืมอืมครับขอบคุณพี่พีทมากครับชั่วโมงคุณภาพครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
แต่ว่าพี่พีทครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมขออนุญาตมาอีกนะฮะเพราะว่าผมว่ามันอีกเยอะที่
มันมีมากมาย
ใช่ป่ะมันมีมาเรื่องใหม่ๆมาแล้วก็ผมเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องที่ดูกลัวใต้เม้นท์จะแบบจะมาทำอะไรแล้วแบบเขาต้องความรู้สึกพี่พีทไม่มีเลย
ขอพี่ไม่เลย พี่เข้าใจธรรมชาติไงเข้าใจทุก
ทุกคนแบบดีมากเลยดังนั้นแบบว่าผมจึงอยากมาขอความรู้พี่พีทให้กับลูกเพจเราด้วยเป็นประโยชน์มาก
ก็ดีมากครับก็พี่ก็ยังไม่ใช่คนวิเศษอะไรว่ะแต่ว่าเราผ่านทุกข์มาเยอะทุกข์ที่มันสร้างด้วยตัวเราเองแหละเราเจอวิธีแก้ก็อยากให้คนเจอวิธีแก้เหมือนเราแค่นั้นเอง
อืม อืม ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับผมมากครับ
สวัสดีครับพี่พีททองเจือครับ ขอบคุณพี่พีททองเจือมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาของพี่พีทให้เราได้รับรู้กันครับและสุดท้ายนี้นะครับใครที่เป็นสายบุญใครที่ศรัทธาหลวงปู่พระมหาศิลาเหมือนกับผมและพี่น้องสานุศิษย์ทั่วประเทศผมอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาเป็นชุมชนในกลุ่มที่ผมสร้างไว้ครับกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มเผยแผ่บารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสายบุญของโปรดิวเซอร์ยุงครับใครที่อยากจะทำความดีถวายหลวงปู่ใครที่อยากจะติดตามข้อมูลดีๆร่วมกับผมและสายบุญทั้งหมดนะครับสามารถเข้ากลุ่มผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับวิดีโอตัวนี้สามารถเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นและก็มาร่วมบุญในโอกาสต่อๆไปร่วมกันครับยังไงขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วยครับสาธุครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า